ดูให้จบเพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับ
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Wit 39 เย้ ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับไม่ใช่เฮ้ย Channel แล้ว ผมคิดว่าชื่อช่องเฮ้ย Channel แบบ แปลกๆไงไม่รู้นะครับ เปลี่ยนเป็น Super Wit 39นะครับ ที่ชื่อ Super Wit 39ก็เพราะว่าผมชื่อจริงชื่อ Super Wit นะครับแล้วก็ เลขที่39แค่นั้นนะไม่มีแล้ว โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ทำโคตรนาน ลงคลิป ROV ล่าสุดก็เมื่อเล่นแข่งกับทีมงานนะครับผมนี่ก็ จะมาสอนเล่นก็คือซูเปอร์แมนนะครับมันเป็นฮีโร่ที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับเป็นตัวหลักผมเลย เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเล่นซูเปอร์แมนในฉบับของผมนะครับแล้วก็มาดูกันซิว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ โอเคเราจะไปดูกันที่ไอเทมก่อนนะครับ สำหรับไอเทมซูเปอร์แมนผมจะมาแนะนำ2สายนะครับอันนี้จะเป็นของสาย โรมมิ่งก่อนนะครับ โอเค โรมมิ่งนะผมจะขึ้นเป็นทางด้านของ roam หินสีเหลืองก่อนนะครับแล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามว่า มีซีซีเยอะไหมหรือมีตัวที่หายตัวไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมแนะนำเอาเป็น ตัวนี้นะครับล้างซีซี โอเคครับแล้วก็รองเท้าการซีซีอยู่ได้แน่นอนนะครับเป็นรองเท้าที่ซูเปอร์แมนใช้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาที่ออกเป็นโอดินนะครับ เกาะตัวนี้นะครับดีมากเลยนะครับมันเราวิ่งเร็วขึ้นได้เกาะด้วยนะครับ แล้วก็เวลาใครโจมตีแล้วเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วแล้วก็ โจมตีแรงขึ้นนะครับ ต่อไปนะผมก็ จะขึ้นไปทางด้านของไกอา Standard นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็ดีนะครับมีต้านทานเวท240เลือด 1,200 ความเร็วเคลื่อนที่5นะครับเมื่อถูกโจมตีก็ฟื้นฟูเลือดนะครับ ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ อีก2ชิ้นเนี่ยเราต้องดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่า มี mage เยอะไหมหรือกายภาพเยอะหรือเปล่านะครับถ้ามี mage เยอะเนี่ย ขึ้นเป็น Maiden of Toy นะครับผม ไว้กัน mage เนาะแต่ถ้าว่า carry เยอะเนี่ยหรือว่า mage ไม่ค่อยเยอะ ขึ้นเป็นทางด้านของ Shield เฮ้ยก็เรียกว่าอะไรวะ Shield of Lost นะครับผม Shield of Lost ที่สุดท้ายนี้ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับผมก็จะออกเป็นก่อเกิดเนาะ โอเคนะครับคนนี้คือเซตซูเปอร์แมน roam นะครับต่อไปจะเป็นเซต ซูเปอร์แมน off นะครับ ซุป off ผมเนี่ยผมจะออกเป็นทางด้านของ รองเท้าการซีซีก่อนเลยนะครับแล้วก็ บางคนอาจจะขึ้นเป็นโอดินก่อนนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะขึ้นเป็นทางด้านของ Broken Spear ก่อนนะครับ ทำไมผมจะขึ้นเป็น Broken Spear ก่อนเพราะว่า มันจะช่วยรี damage ช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ได้แต่บางคนนะจะเล่นอย่างนั้นนะครับแต่นี่ผมเล่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นเป็นโอดินนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นทางด้านของ R Standard เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมว่าผมสองชิ้นสุดท้าย ดูฝั่งตรงข้ามครับว่ามี carry หรือ mage เยอะหรือเปล่านะครับแล้วค่อยออก แนะนำก็ออกเป็นนี้เลยนะครับเกาะสะท้อนนะผมแล้วก็ ตัวนี้ครับผม แล้วมาสิเป็นชิออฟลอสแล้วก็เกิดประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมซูเปอร์แมน off roam นะ ต่อไปก็เป็นหน้าของ rune นะครับ rune sup เนี่ยผมจะจัดเป็น ตัวนี้นะครับ นี่นะ rune ซูเปอร์แมนผมนะครับ ก็จะเป็น Golden Body 10 เมตรนะครับ แล้วก็ Assassin เนี่ย10 เมตรนะครับ แล้วก็ดา อันนี้ทำไมมันเป็นโปรเบสวะ โอเคเป็นใหม่นะครับ ผมจะเอาเป็น <coughs> Golden Body 10 นะครับ ใส่ไปเลย 10 เมตรนะครับ Golden Body ทำแล้วอึดขึ้นตีเร็วแล้วก็มีวิ่งด้วยนะครับใช่ปะไม่ใช่พูดทิ้งมีเกาะพลังชีวิตแล้วก็โจมตีนะครับ โอเค ต่อไปก็ขึ้นเป็น Assassin นะครับ ต้องได้เป็น Assassin เพราะว่า มันได้พลังโจมตีแล้วก็ เคลื่อนที่นะครับ แต่ว่าสปิริตเนี่ยไม่ได้ตีเร็วกว่าเคลื่อนที่ ซึ่งซูเปอร์แมนเนี่ยมันไม่ใช่ตัววิ่งตีนะครับ มันเป็นตัวที่ปั่นป่วนศัตรูนะครับ แล้วก็ ใส่ไป Assassin นะครับ โอเค 10 เมตรนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี่เราจะเป็น Dragon Claw นะครับผมจะรีด damage แบบหนักๆไปเลยนะครับ โอเค status ของ rune ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม พลังโจมตี 25 เกราะ 23 พลังชีวิต 337เจาะเกราะ 64 ความเร็วเคลื่อนที่ 10 ความเร็วโจมตี 10 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านของพลังแฝงนะครับ โอเค พลังแฝงนะผมจะมีอยู่เมื่อก่อนผมจะเล่นเป็นทางด้านของ Devil นะครับ แต่ว่าช่วงนี้พลังแฝงเกาะมันมาแรงมากนะครับสำหรับสายแทงนะครับ ผมแนะนำนะถ้าว่าเล่น roam นะครับ ออกเป็นพลังแฝงผีเสื้อนะครับผม แล้วก็ขึ้นเป็นทางด้านของ พลังแฝงเกาะตัวนั้นนะเวลาเราได้ป้อมหรือไปถ่ายอย่างไรป้อมนะมันจะได้อึดขึ้นนะครับ ส่วนพลังแฝงนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เอาเป็นอันนี้นะครับผมค่าแล้วเพิ่มฮิตเมื่อเรา assist เหลือค่านะครับ จะฟื้นฟูเลือดและ mana นะครับ อันนี้ก็เอาเป็น ตัวนี้นะครับ การซีซีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่ผมเอาไปเล่นสำหรับ off นะครับ off ผมจะเล่นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Exclusive Shield นะครับ แล้วก็ กล้าได้เลือดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล้างซีซีนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างครับผมเล่นซูเปอร์แมนอ่ะผมจะมาแนะนำเรื่องของ skill นะครับ ถ้าว่าเล่นเป็น sup roam นะครับ ผมแนะนำเอาเป็น flicker นะครับแล้วมันจะเป็น flicker เพราะว่า ทางด้านของ sup roam เนี่ยมันจะออกไปเตรียมล้างซีซีนะครับทำให้ตัวซูเปอร์แมนนะมีล้างแล้วนะ แล้วก็จะเอาไปน้ำมัน flicker มันเอาไว้ flick ไทยนะครับ ส่วน ผีเสื้อเนี่ยเราจะเอาไปสำหรับ sup off นะครับ เพราะว่ามันไม่มีล้างไง แต่อันนี้ก็แล้วแต่บางแล้วแต่คนนะครับว่าจะเล่นกันยังไงเนาะแต่นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวผมที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็ไปดูในเกมดีกว่า โตโลระเบิด แล้วเราก็รีบไปเลนกลางให้เร็วที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเลนมังกรมันอยู่บนหรือล่างนะครับ ถ้าเลนมังกรอยู่ล่างแล้วก็ต้องรีบมาฝ่า L ขวานะครับ ถ้าอยู่บนก็ไปป่า L ป่าซ้ายบน ป่าซ้ายป่า L ซ้าย เราจะบินอ้อมนี้นะครับ แล้วก็ดูป่านะครับว่าโตโร่มันมาบนป่าหรือเปล่า แต่ตรงกลางนี่เราไม่ต้องถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าเราเรียกตีคลิปเร็วเนาะ แล้วก็ลงมาช่วยโจ๊กนะครับ เจอขัดเจอสโลว์อีก พยายามถ่ายศัตรูมาหาเพื่อนเนาะจะถ่ายหนีนะ จะถ่ายเพื่อนไม่ได้ค่ะ เฟิร์สบัตแตกเรียบร้อย อูเราเลี้ยวอย่างกด เราจะฟิกนะครับแล้วเราก็จะตั้งกลับมาเนาะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฟิกไปโดนเฉยขอโทษเพื่อน <laughs> เขินเลยเขินเลย กลับบ้านก่อนนะครับจะได้ ผมถ่ายว่าวเมื่อกี้เนี่ย เขินเลยหน้าชาเลย เรารีบไปกลางเลยนะครับ นาคอจะตายละ แต่น่าจะฆ่าไม่ได้นะฮะ ผมอาจจะพูดน้อยเลยนะเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นเนาะ หรือไม่ก็เป็นเพราะผมเขินกล้องเลย ตอนเล่นซุปนะครับเราพยายามอ้อมหลังศัตรูบ่อยๆเนาะ พยายามวิ่งนำหน้าเพื่อนเนาะ พยายามดูว่าศัตรูมันอยู่ทางไหนนะครับแล้วก็ปีนไปข้างหลังมันประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ่ายมันกลับมานะครับ แล้วก็พยายามวิ่งนะครับแล้วก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ เล่นซุปหลักการไม่มีแล้วไม่ค่อยยากนะครับ ซุปนี่เป็นตัวที่ต้องฝึกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องฝึกนานเหมือนเฟอร์เรนเนาะ ผมว่าเฟอร์เรนนี่น่าจะฝึกนานกว่านะครับ ซุปนี่คนแบบฝีมือประมาณกลางๆก็น่าจะเล่นเก่งแล้ว ถ้าใครมีผมแนะนำให้ฝึกเล่นนะครับมันเป็นตัวที่โกงนะครับ สามารถไต่แรงได้ยาวๆเนาะซุป น่าจะเปิดมังกรไม่ได้ผมว่า ตอนนี้เมฆมันลงหมดแล้วนะทุกคน ทำไมผมชอบเครื่องตกวะผมงงมากเลย พยายามใช้ท่าสองต่อเนาะกระโดดทุบแล้ววิ่งหนีนะครับ อ้อมหลังนะครับ มากดอันนั้น โอเคนะทุกคนช็อตนี้จะ ได้ไหมนะ เบรกเมื่อกี้ผมจะตายนะผมก็เลยตายนะ อะไรวะเนี่ย มันจะขึ้นไปทางหน้าของล้าง ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ ฝีมืออาจจะตกไปบ้างนะครับขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้เล่นเก่งมากหรอกแต่ว่าผมสามารถแนะนำหรือสอนทุกคนเล่นได้นะครับ นี่ก็เป็นคลิปสอนเนาะ เอาอีกแกถ่ายไม่ดูเลยแกอะไรวะเนี่ย การหงิดไม่ถูกใจสิ่งนี้นะไม่เห็นผมเล่น เรารอนะครับ พยายามอ้อมหลังเนาะ แล้วก็คลิปเนี่ยพยายาม ถ่ายกลับมาข้างในนะครับ เอาเครื่องตกต่อยธรรมดาตายเฉย โอเคกลับบ้านนะครับ เราต้องพยายามเคลียร์คลิปนะทุกเลนเนาะมันจะทำให้เราไม่เสียเงินฟรีเนาะถ้าคลิปไปที่ป้อมตีตายเนี่ยมันจะไม่ได้ตังค์เนาะ แล้วก็พยายามลาดคลิปนะครับ ตั้งตัวโลจะตายละเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ โอเคนะครับ คลิกซีรับคำแทนไป เหมือนเดิมครับผมอ้อมหลังครับผมแล้วก็ไถ ไม่มีอะไรมากครับเล่นกันเนี่ยซูเปอร์แมนนะครับ ถ้าเราเข้าใจ skill มันแล้วก็ จะเล่นได้ง่ายนะครับ ทำไมมัน lag ๆไงไม่รู้ครับผม เนี่ยชนะจะเพิ่นออได้นั่นแหละ โอเคปล่อยครับผมไปกลางเนาะ บนแตกกันนะ มาทอดตัวมาสู้วันเดอร์ยากนะครับ ตัววันเดอร์มันได้เปรียบกว่า แต่ว่าวันเดอร์ตายนะหิวป้อม นี่นะครับพอดีการ flicker มาเราสามารถพุ่งหนีได้ บนศัตรูแตกแล้ว แต่ผมว่าเลนล่างน่าจะแตกนะครับโต๊ะก็ตายด้วย ก็ถ่ายผมเราพยายามวิ่งถ่ายนะครับไปปะ โอเคไปได้ค่านะผมรอดด้วย นะครับประมาณนั้นแหละวิ่งไถไปเลยนะวิ่งสุบนะครับ ผมแนะนำเนาะบางคนอ่ะเวลาบินแล้วแบบชอบไถแล้วมันจะชอบกดต่อยธรรมดาใช่ป่ะแล้วบางทีมันจะหลุดเครื่องนะครับพยายามกดไอ้ตรงรูปมันนะครับ เนี่ยนะครับไอ้ตรงรูปป้อมเนี่ยมันจะได้ไม่ต่อยก่อนที่เราบินนะ ไม่งั้นมันก็จะตกเครื่องนะครับอย่างเช่นบินอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเรากดปล่อยเนี่ยมันต่อยไงมา มันทำให้เราไม่ไถนะ โอเคนะเขาตายนะครับ แล้วก็ไปบนเลยนะ เราดันไม่ดันเราพยายามดูศัตรูถ้าศัตรูมันเกินครึ่งแบบมาแล้วค่อยดันนะครับ เนี่ยถ้าดันได้นะครับ โคตรว้าวเลยผมเนี่ย มันล้างซีซีเนาะดันยาก แต่เมื่อกี้ผมดันไปโดนได้ละทีนึง อายจะ อย่างนี้เราได้กลางนะครับแล้วก็ดันไป โอเคครับผมตอนนี้เราได้เปรียบแล้วแล้วก็ตัดป่ามันนะครับ ทีมเราเกิดแล้วให้ผมเอาป่าไป แล้วก็โซนนะเพื่อนเนาะ มาถ่ายนะครับ เราไม่ต้องพยายามอ้อมหลังสุดก็ได้ครับแค่แบบเอาตัวเนียบๆมันแล้วก็ถ่ายไปนะครับ ถ่ายว่าไปกันอะไรวะเนี่ย เยอะเกินผมไปละ มันก็สรุปเป็นนอนคุยกันลากมะม่วงนะ โดนพลังเสียงผีเสื้อนะครับ ซุปเนี่ยสู้วันเดอร์ยากอยู่นะเพราะว่าวันเดอร์ตันมาเยอะเนาะ ฟอร์ดเคฟสตันสโลกลางเลยนะครับไปช่วยเพื่อนเนาะ จังหวะนี้มอทอสเริ่มระเบิดป่าเพื่อนละ นี่นะครับเขาเปิดดากัน เราพยายามไล่ป่ามันไม่ไล่ป่าครับ นะปะเหมือนเดิมครับผมวิ่งถ่ายไปเลยเนาะ แต่เราจะไม่เอาดาร์กนะครับที่ไม่ถ่าย เราจะมาเอาคลิปกลางแทนเนาะ ผมแนะนำนะเวลาคลิปอยู่เป็นเส้นตรงอะให้ฉีดเลเซอร์เนาะมันจะทำให้คลิปได้เร็วขึ้นนะครับ ถึงจะถ่ายก็ได้แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับเนี่ยฉีดเนี้ยนะครับมันจะเคลียร์เร็วกว่า อย่างนี้ทีมเราสามารถเปิดมังกรได้นะครับ เพราะป่าเขาตายเนาะ วันเดอร์ล่างวันเดอร์แหลม เราก็สามารถที่จะเข้าไปก่อกวนเขานะครับ เนี่ยแต่มัน slow มากเลยผมไม่ค่อยชอบเลย ผมจะไม่ติดนะมันเปลือง ulti เนาะ เพราะว่ายังไงมันก็ตายอยู่แล้วเนาะ เก็บ ulti ไว้ใช้กับตัวอื่น โอเคขึ้นไปชีออฟรอดแล้วเนาะ ทีมนี้ โอ้ขึ้นเป็นทอยดีกว่าทีมนี้ตายใน carry มันไม่เท่าไหร่นะครับแต่คิกซี่มันโหดมาก โอเคครับผมใช่ปะผมเล่นบินแล้วก็ flicker นะครับบินแล้ว flicker ไปข้างหลังแล้วก็ไถเนาะ เป็นอะไรที่โกงมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนมันทำไม่ได้นะครับบิน flicker มันจะเครื่องตก <laughs> คิกซี่บอกโอ้ย55เลย ไม่ได้ก่อนเครื่องมันจะตกเนาะครับเพราะว่าเราบินอยู่แล้วเราไป flick เนาะแต่ตอนนี้มันสามารถทำได้แล้วนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมากลางเหมือนเดิมนะครับ วนๆไปวนๆมา เนี่ยทุบ stun นะครับทำจังหวะให้เพื่อนเนาะ แต่ทีมนู้น CC ถือว่าจัดจ้านมากนะ โอเคครับผม โทรยังไม่ได้เลย เนี่ยเพราะว่าทีมเราเกิดเราพยายามดักป่านะครับ เราพยายามเล็งเนาะตัวบางๆเนาะ เพราะว่าซูเปอร์แมนนี่น่าจะเป็น roam ไม่กี่ตัวนะที่สามารถแบบ solo queue ป่าหรือ carry mage มันได้เลยนะ เพราะมันแรงมากนะซูเปอร์แมนนะ ถ้าเลือดมันยิ่งเยอะมันจะยิ่ง ทำตีแรงนะครับ ผมตายเลย Shut down ใช้คลิปครับผมใช้คลิป เราเล่นซุปเราเคลียร์ object ไว้นะครับพยายามวิ่งตีให้หมด โอเคครับแล้วก็ไปดูเพื่อนนะครับตรงกลางโดน นาคอสน่าจะตายเนาะผมว่า โอเคตายนะครับ เลเซอร์พิฆาต กดล้างให้เพื่อนนะผมกดล้างให้เพื่อน แล้วก็ถ่ายผม โอเคครับผม วิ่งวิ่งวิ่งนะครับรอหมอทอดนะหมอทอดดักให้นะครับ โอเคครับผมสวยครับผม อ้าวหมอทอดตายเลย ไปละจ้า โอเคนะประมาณนั้นนะครับเลสซูเปอร์แมน บินถ่ายนะครับตัวมันน่ารำคาญนะถ้าว่าเราเล่นเป็นอาจเป็นตัวที่โกงแหละ ถ้าเล่นเป็นนี่สามารถเบรกทีมได้นะ ขึ้นเป็นกอเกิดนะครับแต่ว่าออกเป็นทางด้านของนายเพจชิ้นน้อยออกมาไว้แก้ carry นะครับ โอเคแล้วกลับบ้านดีกว่านะครับ ดูให้เพื่อนนะครับ อันนี้เหลี่ยม ตัวโลเขากดล้างนะครับ ตายไหมเนี่ยโอ้ไม่ตาย ช่วง late game นะครับ late game ซุปจะเป็นตัวแทงที่ทั้งถึกทั้งแรงมากนะครับ โอเคเราเอาตัวหลังนะครับ เนี่ย ครับเป็นไทยไปเลย โอเคทีมนู้นตายหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอคลิปเนาะแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับถ้าว่าเราไม่อ้าวมายอมแพ้ <laughs> โอเคก็จบเกมแล้วนะครับเขายอมแพ้เนาะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นซูเปอร์แมน โรมิงของผมนะครับ อาจจะเป็นกับทุกคนไม่มากกันน้อยเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมเล่นไม่ดีหรือเล่นกากเลยก็ขออภัยแล้วนะครับปูนแบตจะหมด โอเคนะครับแล้วก็อีกวิธีนึงที่ผมจะพูดอะแต่เกมมาจบก่อนก็คือถ้าว่าคลิปแล้วเข้าเนี่ยแล้วเพื่อนเราตีป้อมได้นะครับให้เรา ulti เปิดไถไปเลยนะครับ ไถศัตรูแปลงหน้านะครับเหมือนพีชีพอะไรประมาณนี้ เพื่อเอาป้อมนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการสอนเล่นซูเปอร์แมนผมนะครับผมเป็นคลิปที่ยาวนานมาก17 นาทีก่อนเลยครับประมาณนี้นะครับ ค่า8ตาย3ช่วย12นะครับ การสร้าง damage ไป 91,000นะครับไม่เยอะนะครับแต่ก็เยอะอยู่นะครับ แต่รับ damage ไป120,000เลยนะถือว่าเยอะมาก ไอเทมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับให้ถึงครบ100 sub นะครับ นานๆที่ผมก็จะมาลงคลิปเนาะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับไม่ได้อัพคลิปบ่อย สำหรับครั้งนี้ก็ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า
จุกู
เปิดเวลา